ตั๊ก นี่มันหมายความว่าไงอะ ทุกวันเนี้ยเงินเดือนผมเอาไว้ใช้เองแค่สามพันค่าบ้านคุณก็ไม่ต้องจ่ายค่ารถผมก็จ่ายให้ เดือนหนึ่งผมให้คุณตั้งสี่พัน เก็บเอาไว้ในบัญชีอีกห้าพันสองปีก็แสนกว่าแล้วอะ ทำไมเงินในบัญชีไม่เหลือสักบาทเลยอะ
ทำไม คุณคิดว่าห้าพันมันพอเหรอยังจะมาบอกให้เก็บให้ได้แสนกว่าอีกจะเอาไงอะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็เลิก
นี่เบาๆกันหน่อยได้ไหมอ่ะลูกกำลังหลับเลย
แม่ มาได้ไงครับ
แม่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ ไฟ ยังโกรธตั๊กอยู่เหรอ
แม่ ผมทำงานหนักทุกวันเลยอะตั๊กไม่เคยเข้าใจผมเลยคำก็เงินสองคำก็เงินอย่างเดียวเลยอะ
อ้าวไฟคุณกลับมาแล้วเหรอเออเดี๋ยวคุณโอนตังค์ให้ฉันด้วยนะสองพันพอดีว่าฉันจะไปซื้อของที่ตลาดอะ
ตั๊ก ต้นเดือนผมเพิ่งให้คุณไปตั้งสี่พันไม่ใช่เหรอทำไมมาขออีกแล้วอะ
อ้าว แม่ฉันขอจากคุณแล้วจะให้ฉันไปขอจากผู้ชายคนอื่นหรือไง
นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรอะรีบโอนมาด้วยนะ
ตั๊กใช้ชีวิตแบบนี้นะต่อให้ผมหาเงินได้เดือนละแสนก็ไม่พอใช้หรอกแม่
จริงๆอ่ะเงินที่ไฟให้ตั๊กเนี่ยมันไม่พอหรอกนะ ไหนจะซื้อข้าวค่าเสื้อผ้าซื้อยาสีฟันน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาล้างจานของใช้อื่นๆจิปาถะเนี่ยตั๊กเป็นคนซื้อเองทั้งหมดเลยไม่ใช่หรอ
แม่ค้าคะสามชั้นนี้ลดได้อีกไหมคะ
ลดไม่ได้แล้วมันก็ราคานี้แหละ
งั้นฉันเอามันชิ้นหนึ่งค่ะฉันจะเอากลับไปทำน้ำมัน
โอเค โอเค รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอามาให้
นี่ตั๊กสั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ยเต็มหน้าบ้านไปหมดแล้วใช้เงินเปลืองจริงๆเลย
คุณอย่าโยนสิเดี๋ยวมันก็พังหมดหรอกก็เสื้อตัวนั้นของคุณสีตกหมดแล้วอ่ะฉันก็เลยสั่งตัวใหม่มาให้แล้วก็ยังมีนมลูกมีน้ำยาซักผ้าของแม่น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็
ช่างมันเถอะ
เออ แม่คะคือช่วงนี้ของมันกำลังลดราคาพอดีเลยอ่ะหนูก็เลยสั่งมาทีเดียว
อืมไม่เป็นไรหรอก แล้วค่ารักษาของพ่ออีกค่ายาสมุนไพรค่าตรวจสุขภาพของลูกเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้เนี่ยรู้ไหมว่าใช้เงินซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่
ตั๊ก คำนวณอะไรอยู่อะ
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้ที่ห้างเขามีโปรโมชั่นน่ะแล้วของใช้ในบ้านก็หมดพอดีเลยฉันกำลังคิดว่าจะซื้อแบบไหนมันถึงจะคุ้ม
โอ้ยแค่ไม่กี่บาทเองจะประหยัดไปทำไม แม่ ไม่ใช่ว่าผมไม่ให้ตั๊กใช้เงินหรอกนะ แต่ผมขอแค่ช่วยกันประหยัดหน่อยไม่ได้เหรอ สี่พันต่อเดือนมันยังไม่พออีกเหรอแม่
นมผงหนึ่งกระปุกเนี่ยมันกินได้ห้าวัน เดือนหนึ่งเนี่ยก็ตก สองพัน กว่าบาทแล้ว ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ฮะแล้วบางเดือนเนี่ยต้องใส่ซองงานแต่งอีกลูกคิดว่าเงินที่ลูกให้เนี่ยมันพอเหรอ
คือผม
ฟังแม่นะ ผัวเมียเนี่ยถ้าจะอยู่ร่วมกันไม่ใช่การเปรียบเทียบว่าใครหาเงินเก่งกว่าหรือว่าทำงานเยอะกว่าคนเป็นเมียเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าลูกเนี่ยหาเงินเหนื่อยแค่ไหนแต่ลูกก็ต้องเข้าใจตั๊กด้วยนะว่าเขาทำงานบ้านเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันไฟน่ะชอบดุด่าดูถูกตั๊กแต่ตั๊กเนี่ยเขาไม่เคยหนีไปไหนเลยแถมยังอยู่เคียงข้างลูกตลอดเลยไฟลองคิดดูนะว่าตั๊กเนี่ยเขารักลูกมากแค่ไหน รีบไปสิลูก
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยอยู่ในมือถือนะ กินเสร็จก็ไปเช็คดูเอาเองแล้วกัน
ที่รัก ผมขอโทษนะ ผมผิดไปแล้วอะ เดือนหน้าลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวผมโอนตังค่าเทอมลูกให้คุณนะ
ไม่ต้องอ่ะ ค่าเทอมลูกฉันเก็บไปแล้ว
ภรรยาของผมเนี่ย เก่งที่สุดเลย
เลิกงานมายังไม่ได้กินข้าวไม่ใช่เหรอ กินข้าวก่อนสิ แม่คะ มากินข้าวกันเถอะค่ะ
จ้าไปกินข้าวกันดีกว่า
การอยู่ด้วยกันไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการที่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจซึ่งกันและกัน และเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปต่างหากล่ะ